บ่แม่นว่าซั่น มันบ่แม่นว่าซั่นมันอยู่ในอันอยู่หั่นล่ะ นั่นเด้ มาเบิดแล้วล่ะ โอ้ยบ่ฮู้แล้วไปหาอีกเด้อ
เอา นี่เอาทั้งนี้เป็นแบบ
ที่นี่บ่
เออ บ่ต้องเหลือไว้หลายดอกเหลือไว้จักประมาณจักสองเมตรนี่นะจากแดดมา
โอ้จาก
อ่ะ เอาสองเมตรนี่ก็ได้ อ่ะ
นี่ที่นี่ต้นสองเมตรต้น
ยายมีปัญหานะเรื่องแดง
อืมสองเมตรนี่คือว่าหลุม สองเมตรเลื่อมเสานี่สินะ
อะ ว่าสองเมตรที่กัน บ่แล้ว
ฮะ เสาน่ะ เอามา
เอาไป
เอ่อลองเบิ่งลองลองจับเบิ่งเอานี่อ่ะ
ไปทำคุยกันคุยกันนะ
อ่ะลองจับเบิ่ง
กระตามันได้บ่
อ่ะ มันได้เอาต้น ทางนี้ต้น
เอาเอา
นั่นน่ะเสาแดนมัน
เดี๋ยวเอาเอาเฉลียงหนาเดี๋ยว
เสาแดนเอาลองลอง
ทั้งหนาเอาไว้เลย
เออแนวมาทางหลัง แม่นบ่นั่นเออนั่นล่ะเสามันนี่นั่น โอ้ใส่ดีๆแล้วจับดีๆนะ
เป็นหน้าบ้านไว้เลยนะ
อืมนั่นน่ะเอาว่าต้องการให้หน้าบ้านหลายๆทั้งนี้มัน
ที่
ใส่พอดีแล้วบ่น่ะ สองเมตรถึงนี้
สองเมตรบ่
สองเมตรถึงนี้ใส่ค่า
ค่าเมตรห้าสิบเมตรบ่เท่าไหร่
เมตรหนึง
เมตรสิบเมตรหนึ่ง
เมตรสิบนั่นน่ะ
เอาไปเศร้าเลย เดี๋ยวจะเธอเว้ย
เอาสองยี่บ่อ่ะเอาสองยี่
ไว้ตรงก่อน
ไล่ไล่ไปเบิ่งก่อน
อืม
อืม
แล้วก็สามห้าบ่
เอาล่ะเอาจ้าสามมึงก่อนที่มันได้บ่ เฮาเรียงไรของเอา
เอาดอกมายิงดอกพอสามดอกมายิง
เอาเอากะเฮาเฮาก็ลองลองวัดห้องนี่ต้น ลองวัดห้องไปข้างหน้ามันสิเหลือหน่อยเหลือหลายนะ เอานี่สลับเมตรนี่เจ็ดเมตรห้าสิบนี่
เอาทางหลังเป็นแบบมันบ่
เออเออข้าง
มันยิ่งจับตาผู้ภาษา
เออเอาข้างหลังเป็นแบบให้ให้พื้นที่ข้างหน้ามันกว้างไว้นะ
เอาไปเฮ็ด เอาไปกระดาษไปเขียนไปไปเขาโรงงาน
เออนักเทื่อก็เป็นกล้องมันมันได้เบิดน่ะ